จะเป็นยังไงเมื่อหนุ่มออทิสติกไปแอบปิ๊งรักรปภ.หญิงวัยทอง สวัสดีครับ พบกับ Champ Studio วันนี้จะมาสปอยหนังโรแมนติกดราม่าเรื่อง goyo หนังปี 2024 นำแสดงโดยนิโคลัส ฟูตาโด แนนซี่ ดูบรา โซลิดาร์ มิลามิล และปาโบราโก ขณะโกโยกลั้นหายใจอยู่ในน้ำ เพื่อนออทิสติกก็ไปฟ้องครู เขาเลยถูกดุแล้วพอเพื่อนอีกคนมาล้อเลียนโดยการทวนคำพูดของครู เขาที่โมโหก็บอกหมอนั่นให้หุบปากไปซะ ด้านโกโย เขาป่วยเป็นโรคแอสเพอร์เกอร์ซินโดรมจึงมีปัญหาในการปฏิสัมพันธ์ และมักเคร่งครัดกับกิจวัตรประจำวัน ซึ่งในวันนี้ขณะเขาจะออกไปทำงาน ก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังโมโหที่กางร่มไม่ได้นั่นเลยทำให้เขาสนใจ เพราะในมุมมองของเขา เมื่อใบหน้าของเธอสัมผัสกับสายฝนและแสงแดด เธอดูสวยงามมากในขณะที่เธอพอกระทืบร่มเสร็จก็โยนมันทิ้งไป ต่อมาเมื่อโกโยเดินทางมาถึงพิพิธภัณฑ์ก็ทำให้รู้เขาเป็นมัคคุเทศก์ซึ่งในวันนี้จังหวะที่เขาพานักท่องเที่ยวเดินชมพิพิธภัณฑ์ เขาก็เห็นผู้หญิงคนนั้นอีกครั้ง เนื่องจากเธอมาเป็นรปภ.ใหม่ เขาเลยดีใจมากหลังเลิกงานเมื่อหญิงที่โกโยแอบชอบหรืออีวาได้เจอสามี สามีก็โวยวายที่ลูกไม่ยอมให้เข้าบ้าน แถมเธอยังเปลี่ยนกุญแจประตูใหม่ ทางที่สามีติดคุกแค่3วันจึงไม่เข้าใจ เธอจะโกรธอะไรนักหนา เธอที่เบื่อกับพฤติกรรมของเขาแล้วไม่อยากจะทนอีก จึงไล่ให้เขาไปอยู่ที่อื่น นั่นจึงทำให้เขาโกรธมากส่วนโกโยขณะกำลังวาดรูปอีวา พี่สาวที่มาเห็นเขาลุกขึ้นมาจับพู่กันอีกครั้งเลยดีใจ แต่พอรู้ผู้หญิงคนนั้นทำให้เขาสนใจได้เพราะความสวย พี่ก็ดูจะกังวลเล็กน้อย ด้านอีวาเมื่อเห็นลูกชายคนโตกลับบ้านก็เข้าไปถาม ลูกได้แอบหยิบเงินแม่ไปหรือเปล่า แล้วทำไมไม่ช่วยดูแลน้อง พอลูกก็รู้แม่ต้องออกไปทำงาน เขาที่รำคาญเลยทะเลาะกับเธอ ในขณะที่เธอก็เปรียบเขานิสัยเหมือนกับพ่อ ดังนั้นจะช่วยงานแค่นี้ยังไม่ได้ เขาจะออกไปอยู่กับพ่อก็ได้ เขาได้ยินอย่างนั้นเลยโกรธเธอมาก วันต่อมาเมื่อโกโยมาทำงานก็พยายามจะทักทายอีวา แต่เธอก็มาสายจึงทักกลับโดยไม่ได้มองหน้า เขาที่อยากรู้จักเธอแล้วตกเย็นเห็นเธอเลิกงานพอดีจึงแอบตามเธอไปด้านโกโยแม้จะกังวลเพราะทางที่เธอไปเป็นเส้นทางที่เขาไม่เคยใช้ แต่ก็ยังฝืนเดินตามแล้วซื้อบัตรขึ้นรถไฟจนไปถึงที่ชานชาลาจนได้ แม้คนเจอมากแต่เขาก็ยังเห็นเธอ เนื่องจากในสายตาของเขามีแค่เธอเท่านั้น หลังโกโยรวบรวมความกล้าจนขึ้นรถไฟได้สำเร็จ พอเห็นอีวาเขาก็พยายามจะเดินเข้าไปหา เธอที่เพิ่งจะสังเกตเห็นแล้วเขาดูเหมือนกับพวกโรคจิตเลยรู้สึกไม่ชอบทันใดนั้นไฟฟ้าก็เกิดขัดข้อง เขาที่หวาดวิตกอยู่แล้วเลยสติแตก ผู้โดยสารที่เห็นเขามีอาการไม่ค่อยดีเลยจะให้ความช่วยเหลือ แต่เขาก็ไม่อยากให้ใครมาแตะต้อง แล้วทันทีที่รถไฟกลับมาวิ่งได้ เมื่อถึงชานชาลาเขาก็รีบหนีลงไป ด้านมาตูเตหรือพี่ชายของโกโยเมื่อได้ยินพี่สาวบ่นวันนี้โกโยทำตัวแปลกๆเพราะอาบน้ำก่อนกินข้าวแถมยังดูตื่นตระหนกแต่พอไปถามเขาก็บอกไม่เป็นไรมาตูเตก็ลองขึ้นไปคุยกับเขาจนได้รู้เขาแอบชอบรปภ.หญิงที่ทำงานด้วยกันแต่เธอไม่เคยมองเขาวันนี้เขาเลยตามเธอไปขึ้นรถไฟเพื่อจะสร้างโอกาสแล้วได้คุยกันแต่ไฟก็ดันดับเขาเลยทำให้เธอกลัวแทนพี่รู้อย่างนั้นเลยปลอบเรายังคงแก้ไขได้ขณะอีวากลับมาเจอลูกชายคนเล็กแล้วรู้ลูกชายคนโตกลับมาเก็บข้าวของและย้ายออกไปแล้วเธอก็รู้สึกเหนื่อยใจมากที่โต๊ะอาหารโกโยได้บ่นพี่สาวที่เธอชอบดื่มเลยออกเสียงคำได้ไม่ชัดเจนพี่สาวที่เบื่อและยิ่งแกล้งเขาหนักขึ้นจนมาตูเตต้องมาห้ามให้ทั้งคู่เลิกทะเลาะกันเสียทีด้านมาตูเตเมื่อพาโกโยออกมาหาไอศครีมทานก็ได้รู้รปภ.ที่โกโยแอบชอบอายุมากแล้วและที่เธอไม่ได้สังเกตเห็นเขาคงเพราะมีปัญหาทางบ้านเลยจดจ่อแต่เรื่องของตัวเองซึ่งเขาก็ไม่รู้เธอแต่งงานหรือมีลูกแล้วหรือยังวันต่อมาขณะอีวากำลังคุยเล่นกับเพื่อนรปภ.โกโยที่ได้รับคำแนะนำจากมาตูเตก็เดินเข้าไปหาเธอเธอที่จำเขาได้เลยโวยวายกับเพื่อนไอ้โรคจิตคนนี้ไงที่เธอเพิ่งเล่าให้ฟังเพื่อนเลยรีบห้ามแล้วแนะนำเธอให้ได้รู้จักกับเขา เขาจึงรีบใช้โอกาสนั้นอธิบายเธอไม่เคยเห็นเขาแต่เขาอยากรู้จักเธอจึงตามไปที่สถานีรถไฟทว่าก็พลาดทำให้เธอกลัวจนโดนเธอทำหยาบคายใส่บลาบลาบลาเธอที่เห็นเขาดูแปลกๆเพราะพูดไม่หยุดเลยไม่ได้ถือโทษส่วนเพื่อนพอเห็นโกโยไปแล้วก็แนะนำครั้งหน้าจะเจอกันแค่ทำดีแล้วยิ้มให้โกโยสักหน่อยดังนั้นต่อมาเมื่ออีวาไปเจอโกโยทำหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์เธอก็ทำตามคำแนะนำของเพื่อนโดยยิ้มให้นั่นเลยทำให้โกโยดีใจมากหลังโกโยเลิกงานแล้วบังเอิญไปเจออีวาก็ได้รู้รถไฟหยุดวิ่งถึง2 ทุ่มแถมรถเมล์ก็แน่นเธอเลยยังไม่ได้กลับบ้านเขาเลยขออยู่เป็นเพื่อนเธอซึ่งตอนแรกเธอก็เกรงใจแต่สุดท้ายก็ยินยอมเมื่ออีวากับโกโยได้คุยกันก็ได้รู้โกโยเรียนวิจิตรศิลป์จบปริญญาเอกเริ่มทำงานอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ตั้งแต่วันจันทร์ 28 มิถุนายน ปี 2013 ส่วนอีวานั้นอยากเป็นแพทย์แต่เรียนจบแค่ชั้นม.ต้นเพราะพ่อเสียชีวิตไปซื้อก่อนจึงต้องออกมาหางานทำด้านโกโยจังหวะที่ฟังอีวาคุยแล้วเห็นเธอสวยก็บอกตอนนี้มีสีเหลืองสาดส่องอยู่บนใบหน้าของเธอเหมือนกับภาพวาดของแวนโกะจิตรกรที่เขาชื่นชอบจากนั้นก็พูดถึงอุตสาหกรรมสีทำให้เธอทึ่งที่เขาสามารถจดจำและรู้เรื่องมากขนาดนั้นได้ยังไงขณะโกโยมาส่งอีวาเธอก็ขอเขาให้คุยกับเธอปกติไม่ต้องสุภาพมากนักเขาเลยบอกเขาทำแบบนั้นได้เฉพาะกับพวกเด็กๆส่วนพวกผู้ใหญ่เขาจะต้องใช้เวลาเธอที่เข้าใจแล้วเห็นเขาน่ารักดีเลยจูบลานั่นเลยทำให้เขายิ่งชอบเธอเข้าไปใหญ่ หลังโกโยโทรไปขอบคุณมาตูเตสำหรับคำแนะนำพอวางสายพี่สาวที่เห็นเขากำลังวาดรูปก็เข้ามาทักเพราะอยากรู้เขาได้คุยกับผู้หญิงที่ชอบหรือยังแล้วพอรู้ว่าได้ไปดื่มด้วยกันมาก็บอกให้พามาเจอพี่บ้างด้านพี่สาวเมื่อออกไปดื่มกับมาตูเตก็บ่นเราต้องคุยกับผู้หญิงคนนั้นเพื่อบอกให้รู้โกโยเป็นแอสเพอร์เกอร์เขาที่เห็นพี่เครียดเลยบอกให้ปล่อยวางบ้างเพราะหล่อนอาจรู้เรื่องนี้แล้วอีกอย่างโกโยก็ไม่ใช่เด็กๆซึ่งตอนแรกพี่ก็พยายามทำใจแต่พอรู้ผู้หญิงคนที่โกโยชอบอายุพอๆกับพี่ก็รู้สึกเครียดมากนาพิพิธภัณฑ์เมื่อโกโยเข้าไปทักเด็กคนหนึ่งแล้วรู้เด็กชายคนนี้เป็นลูกของอีวาก็พาไปชมผลงานแล้วแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันจนรู้ลูกของเธอโตขึ้นอยากเป็นประธานาธิบดีเขาเลยแนะนำให้เตรียมตัวให้พร้อมตั้งแต่วันนี้ส่วนอีวาเมื่อเลิกงานแล้วเมื่อเห็นทั้งคู่อยู่ด้วยกันก็รู้สึกขอบคุณที่เขาช่วยดูแลลูกของเธอหลังมาตูเตพาโกโยไปดูบอลแล้วมาหาอะไรทานเขาก็ปรึกษาพี่ว่าอยากมีอะไรอะไรกับอีวาพี่เลยให้คำแนะนำซึ่งเขาก็เหมือนจะรู้ทฤษฎีเพราะไปศึกษามาหมดแล้วทั้งแบบปกติและไม่ปกติพี่เลยบอกให้เลือกแบบที่ตัวเองชอบอีกอย่างก็ไม่ต้องซีเรียสว่าจะเริ่มยังไงเพราะถ้าถึงเวลานั้นจริงเดี๋ยวอีวาคงจะสอนเขาเองด้านโกโยเมื่อได้รับคำแนะนำจากมาตูเตให้ชวนอีวามาทานมื้อเย็นเขาก็รอจังหวะเธอเดินผ่านมาแล้วเข้าไปทักทายก่อนเปรยรู้ไหมที่นี่มีภาพของแวนโกะด้วยจากนั้นก็พาเธอไปดูรูปวาดแล้วบรรยายอะไรไปเรื่อยเปื่อยก่อนจะเข้าเรื่องไปทานมื้อเย็นด้วยกันไหมเธอที่กำลังฟังเขาอยู่เพลินๆเลยตกใจแต่สักพักก็เปลี่ยนไปสงสัยทำไมเขาถึงชวนเธอและทำไมไม่ชวนสาวคนอื่นเนื่องจากเธอแก่กว่าเขาเยอะเขาเลยบอกเพราะเขาชอบเธอไม่ได้ชอบคนอื่นขณะอีวากำลังลังเลแต่พอได้ยินเขาสารภาพเขาชอบเธอมากๆแถมเธอยังทำให้ทุกอย่างในชีวิตของเขาดูเปลี่ยนไปเธอก็ตอบตกลงจะไปทานมื้อเย็นด้วยทำให้โกโยดีใจมากด้านเพื่อนเมื่อรู้อีวาจะไปออกเดทกับโกโยก็เตือนรู้ใช่ไหมโกโยไม่ค่อยปกติ เธอเลยบอกเธอรู้เพียงแต่เธอก็ไม่เคยเจอผู้ชายคนไหนที่โกหกไม่เป็นพูดในสิ่งที่คิดสุภาพฉลาดและจะไม่มีวันทำร้ายเราเพื่อนที่เห็นด้วยเพราะไม่เคยเจอผู้ชายแบบนี้เหมือนกันเลยเปลี่ยนไปเชียร์เธอแทนหลังโกโยได้รับคำแนะนำจากมาตูเตจะต้องชวนอีวาพูดคุยเรื่องอะไรและห้ามคุยเรื่องอะไรบ้างก็ทำตามนั้นแม้ช่วงแรกๆจะทุลักทุเลแต่สักพักก็ไปได้สวยแถมเธอยังได้รู้เขาเป็นน้องคนเล็กมีพี่สาวกับพี่ชายต่างแม่ ซึ่งแม่ของพี่ๆเสียชีวิตตรงโต๊ะอาหารที่นั่งทานด้วยกันเมื่อกี้ส่วนพ่อที่แต่งงานใหม่กับแม่ของเขาก็เสียชีวิตไปแล้วเช่นกันเพราะตอนไปเที่ยวที่เวียดนามทั้งคู่เมาเพียงแต่แม่ของเขารอดมาได้เลยไปมีคนใหม่แล้วปล่อยเขาไว้กับพี่ๆซึ่งระหว่างที่คุยกันนั้นเขาก็ดูจะไม่ชอบแม่ของตัวเองเพราะมองว่าแม่เป็นภรรยาได้แต่เป็นแม่คนไม่เป็นด้านอีวาเมื่อถูกถามถึงสามีเธอที่เครียดก็ชวนเขาลุกขึ้นมาเต้นรำแล้วสักพักเธอก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำทว่าพอออกมาเขาก็หายไปเธอเลยเดินตามหาจนไปเจอเขาแอบโทรไปเล่าให้พี่ชายฟังทุกอย่างไปได้สวยนั่นเลยทำให้เธอขำทันใดนั้นเธอก็ได้เห็นผลงานที่เขาวาดเลยแอบเข้าไปดูซึ่งผลงานล่าสุดก็ดันเป็นรูปวาดของเธอซึ่งมาจากความทรงจำในครั้งแรกที่เขาได้เห็นเธอนั่นเลยทำให้เธอประทับใจแล้วสุดท้ายก็มีอะไรอะไรกับเขาครับรุ่งเช้าอีวาก็รีบขอตัวกลับเพราะเมื่อคืนฝากลูกเอาไว้กับน้องสาวโกโยเลยเรียกแท็กซี่ให้ส่วนเธอพอมาถึงบ้านก็พบน้องกลับไปแล้วและลูกกำลังนั่งทำการบ้านอยู่กับสามีเธอที่ไม่พอใจเลยไล่สามีทั้งคู่เลยทะเลาะกันลูกที่เห็นท่าไม่ดีเลยเข้าไปห้ามจนเกือบถูกทำร้ายในขณะที่เธอก็พยายามกันสามีออกจากลูกจนพลาดไปถูกศอกของสามีเข้าสามีที่เห็นเธอเลือดตกยางออกเลยกลับมามีสติแล้วก็ยอมออกจากบ้านไปส่วนโกโยเมื่อไม่เห็นอีวาตอบกลับข้อความทั้งที่บอกแล้วถ้าถึงบ้านช่วยส่งข่าวมาหน่อยโดยความกังวลกลัวจะถูกเธอทิ้งเพราะเธออาจไม่พอใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเขาก็ไปปรึกษามาตูเตแต่พี่ก็มัวเชียร์บอลเขาเลยโกรธนั่นเลยทำให้พี่เซ็งเพราะตอนตามออกมาง้อเขาได้พลาดลูกสำคัญไปพี่กับเขาเลยทะเลาะกันแล้วพี่ก็ไม่อยากจะสนใจเขาอีกดาลูคนโตเมื่อรู้อีวาถูกสามีหรือพ่อทำร้ายก็กลับมาอยู่กับเธอทำให้เธอดีใจส่วนโกโยก็ตัดสินใจมาหาอีวาที่บ้านเนื่องจากเป็นห่วงจนได้รู้เธอถูกสามีทำร้ายและที่ไม่ได้ตอบกลับข้อความก็เพราะโทรศัพท์พังนั่นเองขณะอีวาไปชงเครื่องดื่มให้โกโยลูกชายคนโตก็มาบ่นเธอจะคบกับไอ้ตัวประหลาดนี่เหรอเธอเลยดุลูกและบอกให้ไปเก็บข้าวของเสียทีหลังโกโยพาอีวาและลูกชายคนเล็กออกมาเล่นว่าวทั้งหมดก็มีความสุขมากทว่าพอกลับมาถึงบ้านแล้วเขาได้เจอพี่สาวก็มาตูเตซึ่งทั้งคู่ก็ซักถามจนรู้เขาไปไหนมาพี่สาวที่ไม่อยากให้เขาเจออีวาอีกเพราะเธอมีสามีแล้วแถมสามีก็น่าจะเป็นพวกชอบใช้กำลังเลยอยากให้ทั้งคู่ยุติความสัมพันธ์นี้ทว่าโกโยก็ดื้อแล้วบอกผมจะไปเที่ยวด้วยกันอีกด้านมาตูเตเขาพยายามกล่อมพี่สาวให้ปล่อยโกโยจัดการกับชีวิตของตัวเองเพราะโตแล้วแต่พี่ก็ไม่สนแล้วจะไปคุยกับอีวาให้ได้เนื่องจากคิดว่าอีวาจะมาหลอกโกโยต่อมาเมื่อโกโยสืบจนรู้สามีทำงานอยู่ที่ไหนวันต่อมาก็แวะไปหาสามีแล้วบอกอีวาเป็นผู้หญิงที่ดีจึงควรได้ผู้ชายดีๆมาดูแลจึงไม่อยากให้สามีไปยุ่งกับเธออีกสามีที่โกรธเลยชกเขาโชคดีที่มีคนมาห้ามจนเขาสามารถหนีขึ้นรถไปได้ด้านอีวาเมื่อรู้เกิดอะไรขึ้นก็ไปบ่นโกโยมายุ่งกับเรื่องของเธอทำไม ที่สำคัญเราก็แค่นอนด้วยกันยังไม่ได้คบกันเลยด้วยซ้ำเขาที่สติแตกเลยเดินออกจากพิพิธภัณฑ์ลงไปที่ถนนทำให้ทุกคนตกใจมากที่โรงพยาบาลเมื่อพี่สาวก็มาตูเตเห็นโกโย่ปลอดภัยพี่สาวก็ออกมาคุยกับอีวาแล้วเหน็บแนมเธอไม่หยุดทั้งที่รู้โกโย่เป็นอะไรแต่ยังหลอกใช้แล้วทำให้โกโย่เจ็บอีวาที่พูดอะไรไปก็ผิดเลยรู้สึกแย่มากส่วนแม่เมื่อรู้ข่าวก็รีบเดินทางมาหาโกโย่แต่เขาก็ไม่อยากคุยและให้แม่มาแตะต้องตัวแม่แม่จะรู้สึกแย่แต่ก็ยังพยายามเข้าหาเขาต่อไปด้านพี่สาวเธอทะเลาะกับแม่เพราะไม่ชอบที่แม่เหมือนจะสนับสนุนให้โกโย่ไปเจออีวาอีกแม่แม่จะอธิบายเราควรปล่อยให้โกโย่ได้ใช้ชีวิตแต่พี่ก็ไม่ฟังแถมยังแขวะสิ่งที่แม่ทำแค่อยากให้เรื่องจบไวๆเพื่อจะได้กลับไปใช้ชีวิตของตัวเองต่างหากแม่เลยพรั่งพรูความในใจออกมาว่าแม่รู้พี่สาวก็มาตูเตโทษแม่ที่ทำให้พ่อเสียชีวิตทั้งที่พ่อไม่ได้คาดเข็มขัดส่วนแม่ก็โทษตัวเองที่ให้กำเนิดโกโย่แถมไม่รู้จะรับมือยังไงเลยทิ้งเขาไว้เนื่องจากทั้งคู่เข้าใจโกโย่มากกว่าซึ่งแม่ก็รู้ตัวแล้วว่าแม่ผิดจึงอยากมาแก้ไขโดยการเรียนรู้และทำความเข้าใจโกโย่ให้มากขึ้นซึ่งระหว่างที่คุยกันนั้นโกโย่ก็แอบได้ยินคำพูดทั้งหมดนั้นด้วยในเวลาต่อมาเมื่ออีวาเลิกงานจังหวะที่ขึ้นรถไฟกลับบ้านก็เหมือนจะตาฝาดเห็นโกโย่ซึ่งเขาก็แอบมาดูเธอจริงๆพี่สาวที่จับได้เลยบ่นเขาไม่หยุดแต่เขาก็เถียงความทุกข์ของเขาไม่ใช่ความผิดของอีวาและพี่ก็ไม่รู้จักเธออีกอย่างถ้าพี่ไม่เต็มใจยอมรับเธอเขาเองก็ทำใจยอมรับไม่ได้เช่นกันว่าพี่เป็นห่วงเขาจริงๆหลังอีวากลับมาร้องไห้อย่างหนักเพราะรู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปกับโกโย่แถมยังเพิ่งรู้ตัวเธอเองก็รักเขาทางด้านแม่ที่เข้ามาพูดคุยกับโกโย่เกี่ยวกับรูปวาดก็สามารถเข้าถึงเขาเข้าจนได้เขาเลยยอมให้แม่แตะต้องตัวทำให้แม่ดีใจมากครับขณะโกโย่เดินทางไปดูพี่สาวแสดงเปียโนเขาก็คิดถึงช่วงเวลาที่มีความสุขกับอีวาดังนั้นรุ่งขึ้นจึงตัดสินใจนำภาพวาดไปให้อีวาซึ่งพี่สาวก็รู้เขาจะไปไหนทว่าครั้งนี้กลับไม่ได้ห้ามเขาอีกในขณะที่เขาพอได้เจอกับอีวาอีกครั้งก็ถามเธอยังคิดว่าการใช้เวลาร่วมกันในวันเสาร์ที่ 27 ตุลาคมเป็นความผิดพลาดอีกไหมเธอเลยตอบว่าไม่จากนั้นก็ขอโทษที่ทำให้เขาเสียใจเพราะไม่ถนัดเรื่องความสัมพันธ์เขาเลยบอกเราต่างก็มีข้อบกพร่องเธอที่ดีใจเลยโผล่เข้าไปสวมกอดเขาครับสรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของหนุ่มออทิสติกที่ไปหลงรักรปภ.แม้คนรอบข้างจะไม่เห็นด้วยแต่ในเมื่อคนสองคนรักกันก็ไม่มีอะไรจะมาขัดขวางได้ก็จบแล้วนะครับกับหนัง goyo หนังได้คะแนนจาก IMDb 6.4 คะแนนเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ